ฉันเป็นโรคลิ้นห้อย ลิ้นจะห้อยตอนฉันเจอผู้ชายหล่อ
นิว แม่บอกแล้วใช่ไหมอะว่าให้เก็บลิ้นดีๆอะเฮ้ยหมดกันกุลสตรี
แม่ พ่อกับคุณไม่อยู่แม่
อ้าว นึกจะห้อยก็ห้อยเนาะ อ้าว กินยาระงับลิ้นด้วย นิวนี่แกยังไม่กินยาระงับลิ้นใช่ไหม
คุณ ผมไม่ได้จะทำอะไรคุณเลยผ้าขนหนูคุณน่ะเนี่ยมันตกมาบ้านผมผมเลยเก็บมาให้แค่นั้นเอง
ไม่
เอ้า
ขอบคุณนะคะ ที่เก็บผ้าขนหนูมาให้อ่ะ
ไม่เป็นไรเลยครับเป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยต้องคอยช่วยเหลือกันเป็นเรื่องธรรมดา เออแล้วแม่คุณนะครับเมื่อกี้เขารีบวิ่งหนีไปไหนอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แล้วคุณนะครับ เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมต้องคอยหลบหน้าผมด้วยอะ
อ๋อ พอดีว่าฉันเป็นโรคลิ้นห้อยอะค่ะ ฉันจะลิ้นห้อยก็ต่อเมื่อ ฉันเจอผู้ชายหล่อ
<laughs> เรื่องผมมาออกครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ คุณก็เป็นโรคลิ้นห้อยเหมือนกันเหรอคะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปเอายามาให้นะคะ
แฟรงค์ นี่ก็ยี่สิบปีแล้วนะคุณยังเหมือนเดิมเลยคุณกลับไปเถอะที่เนี่ยไม่ต้องการคุณ
ตุ๊กตา ตุ๊กตาจริงด้วยอ่ะผมตามหาคุณได้ทั้งแผ่นดินเลยอ่ะ
แฟรงค์คุณกลับไปเถอะเพราะโรคกรรมพันธุ์ลิ้นห้อยของคุณอะทำให้ลูกเป็นแบบเนี้ย ฉันไม่อยากให้ลูกอาย
ตุ๊กตาคุณต้องมาอธิบายก่อนสิ
ฉันขอโทษนะแฟรงค์ ฉันรับไม่ได้จริงๆที่ลูกอะจะต้องลิ้นห้อยเหมือนคุณ
อ้าวแม่ คุณคุยอะไรกันอยู่เหรอคะ
นิว นิวอย่าไปคุยกับมันลูกมันหล่อมันหน้าตาดีแต่ว่ามันไม่สมประกอบ ไปคุณออกจากบ้านฉันไป
ฉันไม่อยากอยู่กับแม่ที่คอยบงการชีวิตอีกต่อไปแล้วอ่ะ
คุณอย่าไปว่าแม่คุณเลยแม่คุณอ่ะเขามีแผลทางใจแต่ถ้าคุณอยากจะหนีอ่ะผมก็พร้อมที่จะช่วย
ฉันรักคุณค่ะ
นิว ก่อนที่เราจะไปกันน่ะผมมีอย่างหนึ่งจะบอกคุณ คุณตั้งใจฟังผมดีๆนะ ว่าผมเป็น
เป็นพ่อของแกไงล่ะ
แม่
สาแก่ใจคุณหรือยังล่ะถ้าคุณอยากให้ลูกรู้นักนะฉันจะเป็นคนบอกลูกเองว่าไอ้ผู้ชายที่ลิ้นห้อยอ่ะก็คือพ่อของมัน ที่แม่ต้องหนีมา เพราะแม่ไม่อยากอับอาย นิว แม่ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกนะ
ไม่เป็นผัวเอาเป็นพ่อก็ยังดี
แก่แดดมันแม่ไม่มีผิด
ผิดแล้วแหละเพราะว่าผมอ่ะคือแฟรงก์เฟิร์ต ลูกชายของแฟรงก์ยังไงล่ะ คำสุดท้ายที่พ่อพูดกับผมอ่ะ ผมยังจำได้ดี พ่อพูดกับผมว่า
โอ้ยตอนหาได้อย่างไรล่ะ
พ่อบอกว่า ออกไปตามหาพี่สาวของแกซะ
เออแหวง นี่ฉันทำอะไรลงไป
แม่ ถึงเราจะไม่มีพ่อแล้ว แต่แม่ยังมีหนู แล้วก็มีน้องชายด้วยนะแม่
แม่ขอโทษ ต่อไปนี้ เราจะเป็นครอบครัวเดียวกัน